ชีวิตไม่มีสิ่งใดแน่นอน บางครั้งสิ่งที่เราคาดหวัง ก็ไม่เป็นไปตามอย่างใจหวัง บางครั้ง ความสุขที่ได้มา ก็แปรเปลี่ยนเป็นความทุกข์ในพริบตา หากเรายึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ ใจก็จะเต็มไปด้วยความกังวล แต่หากเรายอมรับความจริงตามที่มันเป็น เราจะพบว่าไม่มีสิ่งใดใหญ่เกินกว่าที่ใจเราจะปรับได้ การยอมรับไม่ได้หมายความว่าต้องยอมแพ้ แต่คือการกล้าที่จะเห็นความจริงตรงหน้า และปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เมื่อยอมรับได้ ใจก็จะเบา เมื่อปรับได้ ชีวิตก็จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง การฝึกใจให้ยืดหยุ่น เปรียบเหมือนต้นไผ่ที่โอนเอนไปตามลม แต่ไม่หักลงในพายุ ทุกการเปลี่ยนแปลงมีคุณค่า หากมองด้วยใจที่เปิดกว้าง เราจะเห็นว่าความไม่แน่นอนคือครูที่สอนให้เราเติบโต และทำให้ชีวิตมีพลังมากขึ้นทุกวัน